อาชีพไรเดอร์มักพาเราไปเจอสถานที่แปลก ๆ ที่ไม่เคยรู้จัก และบางครั้งลูกค้าที่กดสั่งอาหารอาจไม่ใช่คนที่เรามองเห็น เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณซันครับคุณผู้ฟัง คุณซันเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและตื่นเต้นว่า คืนวันเสาร์ช่วง5 ทุ่ม ฝนกำลังตั้งเค้าทำท่าจะตกลงมาหนัก แอปแจ้งเตือนออเดอร์เด้งขึ้นมาเป็นร้านข้าวต้มรอบดึกเจ้าดัง ระยะทางส่งค่อนข้างไกล แต่ค่าส่งบวกทิปพิเศษสูงจนน่าสนใจ สันกดรับงาน เพราะกะว่าส่งเจ้านี้เสร็จจะปิดระบบกลับบ้านนอน เขาขี่รถฝ่าลมแรงไปรับอาหารแล้วมุ่งหน้าไปตามหมุด GPS เส้นทางเริ่มพาเขาออกห่างจากถนนใหญ่ เข้าสู่ซอยสวนผักลึกๆ สองข้างทางจากตึกแถวเริ่มเปลี่ยนเป็นป่าหญ้าและคูน้ำมืดๆ ไฟทางมีบ้าง ไม่มีบ้าง ติดติดดับดับๆ ตามระยะทางที่เปลี่ยวสงัด GPS พาเขาเลี้ยวเข้าซอยตันที่พื้นเป็นดินลูกรังขรุขระ สุดซอยมีบ้านไม้ธงไทยโบราณ ยกใต้ถุนสูงตั้งตระหง่านอยู่ สภาพบ้านดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีคนดูแล ต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม บรรยากาศเงียบเชียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบตองเสียดสีกัน ซันจอดรถหน้ารั้วไม้เก่าๆที่เปิดแง้มไว้อย่างน่าสงสัย ในหมายเหตุระบุว่าเข้ามาแขวนไว้ที่ตีนบันไดไม่ต้องโทร ซันรู้สึกลังเลใจ เพราะบ้านมืดสนิทไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว แต่ด้วยความอยากรีบจบงาน เขาจึงหยิบถุงอาหารเดินผ่านรั้ว ทางเดินเข้าไปเป็นพื้นดินแฉะๆ มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจางๆ เขาเดินไปถึงตีนบันไดบ้าน เห็นโอ่งน้ำใบใหญ่ตั้งเรียงกัน ขณะกำลังจะแขวนถุงอาหาร สายตาเหลือบไปเห็นใต้ถุนบ้าน มีแคร่ไม้ไข่ตัวเก่าตั้งอยู่ และมีใครบางคนนั่งหันหลังให้ แสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ส่องไปไม่ถึงตรงจุดที่เขานั่ง ซันตะโกนบอกว่า อาหารมาส่งแล้วครับ หวังให้เขารับรู้ ร่างนั้นนิ่งเงียบไม่ตอบรับ และไม่ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ซันเพ่งมองฝ่าความมืด เห็นว่าเป็นหญิงชรา ผมยาวสีดอกเลา สวมเสื้อคอกระเช้า ผ้าถุงสีซีดเก่า นั่งชันเข่าอยู่บนแคร่ ที่แปลกคือ เธอกำลังใช้มือกอบกุมอะไรบางอย่าง กินอย่างมูมาม ท่าทางการกินของเธอดูตะกรุมตะกรามเหมือนอดอยากมานานปี ซันรู้สึกขนลุกซู่ สัญชาตญาณบอกว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ เขาค่อยๆ วางถุงอาหารลงบนขั้นบันไดไม้อย่างเบามือที่สุด จังหวะที่กำลังจะหันหลังกลับ หญิงชราคนนั้นก็หยุดการกระทำ เธอค่อยๆ เอี้ยวคอหันมาทางด้านหลังอย่างเชื่องช้าผิดมนุษย์ คอของเธอหมุนบิดจนหน้าหันกลับมามองเขาได้180 องศา ซันยืนตัวแข็งทื่อ ขาก้าวไม่ออก เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ใบหน้าหญิงชรานั้นเหี่ยวย่น หนังหุ้มกระดูก ซีดเผือดไร้เลือด ดวงตาโบลึกกลวงเปล่า ไม่มีลูกตา ภายในมีแต่ความมืดดำ
ปากของเธอเปรอะเปื้อนด้วยคราบของเหลวสีดำข้นคลัก ในมือของเธอกำซากคางคกที่ถูกฉีกทิ้งจนเละเทะคาอุ้งมือ เธอแสยะยิ้มกว้าง จนมุมปากฉีกถึงใบหู เผยเหงือกสีดำคล้ำ เลือดสีดำไหลย้อยลงมาจากมุมปาก หยดลงบนเสื้อข้อกระเช้า สันตั้งสติได้ รีบสับเท้าวิ่งกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ทันที เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังไล่หลังมา เหมือนมีคนกระโดดลงจากแคร่ สันกระโดดขึ้นคร่อมรถ มือสั่นเทา พยายามบิดกุญแจสตาร์ท แต่รถคู่ใจกลับสตาร์ทไม่ติดเครื่องยนต์ เงียบสนิทอย่างน่าใจหาย เขาหันไปมองที่ประตูรั้ว เห็นร่างนั้นกำลังคลานออกมาหา เธอไม่ได้เดิน แต่คลานสี่ขาด้วยท่าทางเหมือนแมงมุมยักษ์ แขนขาของเธอยืดยาวผิดปกติ กระดูกหักพับงอหน้าสยดสยอง เธอคลานด้วยความเร็วสูง พุ่งตรงมาที่เขา ลิ้นยาวสีม่วงคล้ำ แลบออกมา ตวัดไปมาในอากาศอย่างหิวโหย สันตัดสินใจเข็นรถถอยหลัง แล้วกระทืบคันสตาร์ทเท้าสุดแรง เครื่องยนต์เต็ดขึ้นมา พร้อมเสียงท่อดังลั่น ทำลายความเงียบ เขาเข้าเกียร์แล้วบิดคันเร่งออกตัวจนล้อหน้ายกพุ่งออกไป ร่างนั้นกระโจนเข้าใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยแรงมหาศาล รถสะบัดอย่างแรงจนสั่นเกือบเสียหลักล้มลงไปกองกับพื้น เขาหันมองกระจกหลัง เห็นมือยาวๆ เกาะอยู่ที่ตะแกรงท้ายรถ นิ้วมือผอมแห้ง เล็บยาวดำสกปรก จิกแน่นจนเหล็กบิดเบี้ยว สันบิดคันเร่งหนีสุดชีวิต ลากร่างนั้นไปกับพื้นดินลูกรัง เธอไม่ยอมปล่อยมือ แต่กลับพยายามปีนขึ้นมาบนเบาะรถ ใบหน้าสยองนั้นโผล่ขึ้นมาระดับเอวของสันจ้องเขม็ง เธออ้าปากกว้าง เตรียมจะงับเข้าที่สีข้างของเขาอย่างจัง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ตีเข้าจมูกจนสั่นแทบสำลัก เขาตัดสินใจใช้ศอกกระแทกเข้าที่หน้าผากมันอย่างจัง ใบหน้ามันบุบลงไปเหมือนทุบดินเหนียว แต่มันไม่ร้องเจ็บ สั่นหักเลี้ยวรถซ้ายขวาเหวี่ยงให้ร่างนั้นหลุดออกไป ร่างหญิงชรากระเด็นหลุดจากรถกลิ้งหลุนหลุนลงไปในคูน้ำ สั่นไม่รอช้า รีบบิดรถหนีออกจากซอยนรกนั้นโดยไม่เหลียวหลัง เขาขับรถด้วยความเร็วสูงจนมาถึงถนนใหญ่ที่มีแสงไฟ เขาจอดรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพื่อสำรวจความเสียหาย มือของเขายังคงสั่นเทา หัวใจเต้นแรงแทบทะลุอกออกมา เมื่อมองไปที่ท้ายรถ เขาต้องผงะกับสิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ตะแกรงเหล็กท้ายรถ บิดงอผิดรูปเหมือนถูกบีบด้วยคีมยักษ์ มีรอยเล็บลึกขูดเป็นทางยาวบนชุดสีรถจนเห็นเนื้อพลาสติก และที่น่าขยะแขยงที่สุดคือ มีเศษหนังกำพร้าแห้งๆติดอยู่ เศษหนังนั้นมีขนสีขาวเส้นเล็กๆ ติดคาอยู่ตามซอกตะแกรง กลิ่นเหม็นสาบยังคงโชยออกมาจากท้ายรถอย่างรุนแรง สันรีบหยิบขวดน้ำเปล่ามาล้างคราบเมือกสีดำที่เปื้อนเบาะ น้ำที่ไหลลงพื้นกลายเป็นสีดำคล้ำและส่งกลิ่นเหม็นไหม้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแอป เพื่อจะกดยกเลิกงานหรือแจ้ง หน้าจอโทรศัพท์ของเขามีรอยร้าวเป็นรูปฝ่ามือขนาดเล็ก เมื่อเปิดเข้าไปดูประวัติการรับงาน ปรากฏว่ามันว่างเปล่า ไม่มีรายการสั่งซื้อจากร้านข้าวต้ม และไม่มีข้อมูลลูกค้า เหมือนกับว่าช่วงเวลา1 ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น สันมั่นใจว่าเขาไม่ได้ฝัน เพราะรอยแผลที่รถมันชัดเจนมาก เขาตัดสินใจขี่รถไปที่ร้านข้าวต้มต้นทาง เพื่อถามหาความจริง เจ้าของร้านยืนยันหนักแน่นว่าคืนนี้ไม่มีออเดอร์เข้าเลย และสันก็ไม่ได้เดินเข้ามาในร้าน แม้แต่ก้าวเดียวในคืนนี้คำตอบนั้นทำให้สันขนลุกชันไปทั้งตัว เขาอ่อนแทบทรุด ถ้าเขาไม่ได้ไปรับอาหาร แล้วถุงที่เขาถือเข้าไปคืออะไร และสิ่งที่ไล่กวดเขาออกมาจากบ้านหลังนั้น คือตัวอะไรกันแน่ รุ่งเช้า ซันตัดสินใจชวนเพื่อนขี่รถกลับไปดูที่ซอยนั้นอีก เพื่อพิสูจน์ความจริงให้หายข้องใจกับสิ่งที่เจอเมื่อคืน เมื่อไปถึงจุดที่ปักหมุด กลับพบเพียงที่ดินรกร้างว่างเปล่า มีเพียงซากเสาบ้านไม้เก่าๆ ที่ถูกไฟไหม้เหลือแต่ต่อดำๆ บริเวณรอบๆ เต็มไปด้วยศาลพระภูมิหักพัง และตุ๊กตาเสียกบาล ชาวบ้านแถวนั้นเดินผ่านมาเห็น จึงเข้ามาถามด้วยความสงสัย พอสันเล่าลักษณะหญิงชราให้ฟัง ชาวบ้านถึงกับหน้าถอดสี เขาบอกว่าที่นี่เคยมีบ้านทรงไทยอยู่จริงเมื่อ10 ปีก่อน แต่เกิดเหตุไฟไหม้คลอกตายทั้งกลมยายหลานในกองเพลิง ยายแก่หวงที่มาก มักจะหลอกคนให้เอาของกินไปเซ่นไหว้ โดยเฉพาะพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โดนหลอกกันมานับไม่ถ้วน แต่ส่วนใหญ่จะแค่เห็นยืนกวักมือเรียกหน้าปากซอยเท่านั้น ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปถึงใต้ถุนบ้านเหมือนที่ซันทำ ชาวบ้านชี้ให้ดูที่โคนเสาไม้ไม่ไฟต้นหนึ่งที่กลางที่ดิน มีซากคางคกตายแห้ง วางกองอยู่รอบๆโคนเสานับ10ตัว และมีถุงพลาสติกใส่อาหารที่เน่าเสีย แขวนห้อยโตงเตงอยู่
ซันจำได้ทันทีว่าเป็นถุงอาหารร้านอื่นที่คงมีคนหลงมาส่ง แสดงว่าเขาไม่ใช่เหยื่อรายแรกที่ถูกหลอกให้เข้ามาที่นี่ ซันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ที่พื้นดินโคลนที่ยังเปียกชื้นอยู่ เขาพบรอยประหลาดบนพื้นดินโคลนที่ยังเปียกชื้นอยู่ รอยนั้นมีลักษณะเป็นหลุมลึก เหมือนใครใช้ศอกตะกายดิน และมีรอยลากยาวสลับกับรอยฝ่ามือและรอยเข่าเป็นทาง รอยทางนั้นมุ่งตรงจากใต้ถุนบ้านออกไปจนถึงรั้วหน้าบ้าน ซึ่งตรงกับทิศทางที่ร่างนั้นคลานไล่กวดรถเขาเมื่อคืนเป๊ะ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีเศษชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์ตกอยู่ เป็นชิ้นส่วนบังโคลนท้ายรถของซันที่แตกหักหล่นหายไป มันตกอยู่ข้างรอยฝ่ามือที่มี7 นิ้วประทับอยู่บนดิน ซันรีบเก็บชิ้นส่วนรถ แล้วชวนเพื่อนกลับออกมาทันที เขาขนลุกซู่เมื่อนึกถึงวินาทีที่มันกระโดดเกาะท้ายรถ ถ้าเขาขับช้ากว่านี้อีกนิดเดียว คงโดนมันลากลงไปกินแน่ หลังจากวันนั้นซันต้องเอารถเข้าอู่ซ่อม เปลี่ยนชุดสีใหม่ ช่างซ่อมรถถามว่าไปโดนสัตว์อะไรข่วนมา แผลลึกขนาดนี้ ซันได้แต่ยิ้มแห้งๆ ไม่กล้าเล่าความจริงให้ใครฟังอีก เขาไปทำบุญถวายสังฆทานชุดใหญ่ให้ยายเจ้าของที่ดิน พระท่านทักว่า โยมมีเคราะห์หนัก แต่รอดมาได้เพราะบุญเก่า วิญญาณดวงนี้มีความหิวโหยและยึดติดกับสถานที่อย่างมาก การที่เทคโนโลยีเข้าไปถึงที่นั่นได้ ถือเป็นช่องว่างอาถรรพ์ทำให้วิญญาณสามารถสื่อสารและล่อลวงคนเป็นเข้าไปได้ สันยังเก็บภาพถ่ายรอยเล็บที่ท้ายรถไว้เป็นเครื่องเตือนใจ แม้จะซ่อมรถจนใหม่เอี่ยม แต่ความรู้สึกสยองยังไม่จางหาย ทุกครั้งที่ขับผ่านซอยเปลี่ยว เขาจะระแวงหลังตลอดเวลา กลัวว่าจะมีมือยาวๆ ยื่นมาเกาะที่ตะแกรงท้ายรถอีกครั้ง กลิ่นสาบสางที่เคยได้กลิ่นยังคงติดจมูกในความทรงจำ มันเป็นกลิ่นแห่งความตายที่เตือนสติเขาได้ดียิ่งกว่าสิ่งใด ซันตรวจสอบแอปพลิเคชันในมือถือของเขาอย่างละเอียด พบว่าในคืนนั้นมีการใช้ Data อินเทอร์เน็ตพุ่งสูงผิดปกติ ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในซอยนั้น สัญญาณ GPS หมุนวนมั่ว เส้นทางการเดินทางที่บันทึกไว้กลายเป็นเส้นขยุกขยิก เหมือนเขาวนเวียนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่ได้ ทั้งที่ความจริงเขาขับตรงเข้าไปและขับตรงออกมาเท่านั้น ข้อมูลดิจิทัลเหล่านี้คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นเดียว ที่ยืนยันว่ามีพลังงานบางอย่าง รบกวนคลื่นสัญญาณในคืนนั้น สันลบแอปพลิเคชันนั้นทิ้ง และสมัคร ID ใหม่เพื่อความสบายใจ เขาไม่อยากให้ประวัติการเดินทางไปนรกนั้นติดอยู่ในเครื่อง แต่สิ่งที่ลบไม่ได้คือภาพติดตาของหญิงชรากินคางคก แววตาที่ว่างเปล่าและความหิวโหยที่ส่งผ่านมาทางสายตา มันทำให้ซันเข้าใจว่าโลกหลังความตายนั้นน่ากลัวเพียงใด การที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิว โดยกินไม่ได้ถ่ายไม่ออก คือบทลงโทษของสัมภเวสีที่ยึดติดและไม่ยอมไปผุดไปเกิด สันเล่าว่าหลังจากทำบุญไปให้ เขาก็ฝันเห็นยายคนนั้น ในฝันยายมายืนร้องไห้ที่หน้าบ้านแต่เข้ามาไม่ได้ ผิวพรรณดูดีขึ้นกว่าตอนที่เจอ แต่แววตาอย่างเศร้าหมอง ยายยกมือไหว้ขอขมา และบอกว่าหิวจนหน้ามืดตามัว ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่สัญชาตญาณความหิวมันครอบงำ สันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลงสังเวชมากกว่าความโกรธแค้น เขาอโหสิกรรมให้และกรวดน้ำไปให้อีกครั้งเพื่อจบเวรจบกรรม ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยฝันถึงยายคนนั้น หรือเจอเรื่องแปลกๆอีก แต่รอยแผลเป็นที่ข้อศอกจากการกระแทกยังคงอยู่จางๆ เป็นเครื่องยืนยันว่าการต่อสู้ดิ้นรนในคืนนั้นเกิดขึ้นจริง และทุกวันนี้เวลามีออเดอร์ให้ไปส่งในที่รกร้างห่างไกล สันจะปฏิเสธงานนั้นทันทีโดยไม่เสียดายค่าตอบแทน เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า เงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาใหม่ได้ แต่ชีวิตและจิตวิญญาณถ้าเสียไปแล้วไม่มีวันเรียกคืน การเผชิญหน้ากับความตาย สอนให้เขาเห็นคุณค่าของการมีชีวิต ว่าเราควรใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีสติและไม่ประมาท และอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นและไม่รู้ เพราะในมุมมืดของสังคมเมืองยังมีสิ่งลี้ลับซ่อนตัวอยู่ รอวันที่เหยื่อผู้โชคร้ายจะพลัดหลงเข้าไปในอาณาเขตของมัน เหมือนกับแมงมุมที่ชักใยรอคอยแมลงบินมาติดกับดัก เทคโนโลยีอาจทำให้เราสะดวกสบาย แต่ก็มีอันตรายแฝง การพึ่งพา GPS มากเกินไป อาจพาเราไปสู่ทางตันของชีวิต สันเตือนเพื่อนร่วมอาชีพเสมอว่าให้เชื่อสายตาตัวเองก่อน ถ้าทางข้างหน้ามันดูทะแมงแม่ง ให้หยุดคิดและถอยออกมา อย่าดันทุรังไปต่อ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายปลายทาง เพราะจุดหมายนั้นอาจเป็นจุดจบที่คุณไม่ได้เตรียมใจรับ หลักฐานชิ้นสุดท้ายที่สันเจอ คือเหรียญบาทเก่าๆในกระเป๋า เขาจำไม่ได้ว่ารับเหรียญนี้มาจากไหนหรือเมื่อไหร่ แต่สภาพเหรียญดำเมี่ยมและมีคราบดินติดอยู่ตามขอบ มันอาจเป็นเงินปากผีที่ติดมากับตัวเขาโดยไม่รู้ตัว สันนำเหรียญนั้นไปหยอดตู้บริจาคที่วัดเพื่อล้างอาถรรพ์และหวังว่ามันจะเป็นการตัดขาดจากโลกวิญญาณอย่างถาวร จบเรื่องราวในคืนสยองขวัญที่เปลี่ยนชีวิตไรเดอร์หนุ่มไป ปัจจุบันคุณซันยังคงขี่รถส่งอาหารเป็นอาชีพหลักอยู่ครับ แต่เขาเลือกรับงานเฉพาะในเขตชุมชนและเลิกวิ่งงานดึก เขาบอกว่าความสบายใจสำคัญกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ฝากเตือนพี่น้องไรเดอร์ทุกคนให้ระวัง location แปลกๆไว้ ถ้าลูกค้าปักหมุดในที่รกร้างให้โทรถามหรือยกเลิกไปเลย และหมั่นสังเกตสิ่งรอบตัว อย่าก้มหน้ามองแต่จอมือถือ ขอบคุณคุณซันที่มาแชร์ประสบการณ์เฉียดตายให้เราฟังครับ บทสรุปของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเห็นแก่เงินจนลืมตัว ความปลอดภัยต้องมาก่อนในทุกการทำงานอาชีพบริการ โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ บางทีก็ซ้อนทับกันจนแยกไม่ออก การมีสติรู้ตัวและไม่ประมาท คือเครื่องรางป้องกันภัยที่ดี ขอให้ไรเดอร์ทุกคนปลอดภัยในการทำงานและแคล้วคลาดครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจกัน อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ